คนที่มีความสุขในชีวิตเขามักจะทำอยู่3สิ่งนี้ครับ สิ่งที่1ประการที่1ก็คือว่า1คือเขามักจะมองโลกในแง่ดี สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องของการมองโลกสวยอย่างเดียวนะครับ ไม่ใช่คิดว่าโอ้ฉันจะเป็นคนโลกสวยอย่างเดียวนะครับ เป็นการที่มองสิ่งต่างๆในแง่ดีพยายามหาแง่ดี หาแง่บวกของเรื่องนั้นๆขึ้นมา เพื่อที่ให้แง่บวกนั้นเนี่ยมันสร้างพลังใจให้ เพื่อให้แง่บวกเหล่านั้นมันสร้างความสุขให้กับเราไม่ใช่ว่ามองทุกอย่างแล้วกลายเป็นแง่ลบกลายเป็นแง่ไม่ดีตลอดนะครับบ่นว่าตลอด อย่างนั้นมันจะสร้างความสุขได้ยังไงผมก็ยังไม่แน่ใจ แต่การที่เรามองโลกในแง่ดี การที่เรามองโลกในแง่บวก การที่เรามองสถานการณ์ในแง่บวก การที่เรามองสิ่งต่างๆในแง่ที่เป็นแง่ที่ดีในแง่บวกนั้นจะช่วยทำให้เราหาความสุขกับสิ่งเหล่านั้นได้ ช่วยทำให้เรามองเห็นโอกาสอีกด้านหนึ่งแม้ว่าเรากำลังเผชิญปัญหาอยู่แม้ว่าเรากำลังเผชิญสิ่งต่างๆที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบแต่เราพยายามมองหาในแง่บวกมองหาสิ่งดีในแง่บวกสิ่งเหล่านั้นจะช่วยทำให้เรามีความสุขได้ แล้วประการที่2ก็คือว่าหาหนังสือดีๆมาอ่านคนที่มีความสุขเขามักจะหาหนังสือดีๆมาอ่านเขามักจะหาสิ่งที่เติมพลังใจให้กับเขาเขามักจะหาสิ่งต่างๆที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขามีพลังมากขึ้นและหนังสือเป็นแหล่งหนึ่งครับที่ทำให้เรามีสติปัญญาทำให้เรามีความรู้ทำให้เรามีความเข้าใจมากขึ้นทำให้เรามีความเข้าใจในสิ่งต่างๆที่มันปรากฏอยู่ในหนังสือนะครับให้ความรู้เพิ่มขึ้นเมื่อมีความรู้เพิ่มขึ้นครับเราสามารถนำความรู้เหล่านั้นไปใช้ในการทำสิ่งต่างๆในการลงมือทำเพื่อจะไปถึงเป้าหมายเพื่อที่จะสร้างความสุขให้กับเราได้ และในประการที่3นี้เป็นประการที่สำคัญมากเลยคือไม่บ่นว่าครับ ประการนี้เป็นประการที่สำคัญมากเพราะว่าการบ่นว่ามันการแสดงออกสภาวะอารมณ์ที่อยู่ในแง่ลบนะครับบ่นไปมันไม่ได้ช่วยอะไรนะการบ่นว่ามันไม่ได้พัฒนาขึ้นมาการบ่นว่ามันมีแต่การทำลายกำลังใจลงไปดังนั้นเองนะครับคนที่มักจะมีความสุขในชีวิตเขาจะหลีกเลี่ยงการบ่นว่า ดังนั้นเองนะครับเมื่อเราไม่บ่นว่านะครับแล้วเรามองอีกด้านหนึ่งเราค้นหาโอกาสเรามองอีกด้านหนึ่งเป็นแง่บวกนะครับตามข้อที่1ก็จะสามารถทำให้เรามีความสุขได้การบ่นว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับดังนั้นเองนะครับ ในทั้ง3สิ่งนี้นะคนที่มักจะมีความสุขเขามักจะทำอยู่สม่ำเสมอ ผมคุณชายพงษ์ศักดิ์สร้างถิ่นสวัสดีครับ